จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายแท้หลงเข้าไปในโลกอนาคตที่ผู้หญิงนั้นครองโลก สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า When Women Rule the World และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เหล่าชายแท้ของเราจะอกแตกตายหรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับไมเคิลและมาเรีย ไอ้ไมเคิลมันเป็นชายแท้บ้าโดโดทำนิสัยเผด็จการเห็นผู้หญิงเป็นของเล่น ส่วนมาเรียนั้นเป็นดาราสาวชาวรัสเซีย ที่จะมาเล่นหนังของไอ้ไมเคิลที่กำลังจะสร้าง มันก็พาเธอมาที่บ้านพักตากอากาศ เพื่อจะหาเวลาแตะอ่างและปู้ยี่ปู้ยำเธอเล็กน้อย มันพยายามจะหื่นกระหายใส่มาเรีย เธอก็ด่ามันว่านิสัยเหมือนประธานาธิบดีที่มึงชอบเลย แต่ไอ้ไมเคิลก็บอกว่านี่มันเรื่องปกติ ผู้ชายที่ไหนก็ชอบสัมผัสลูบไล้กันทั้งนั้น แต่ด้วยความที่เธอนั้นอยากร่วมงานกับไมเคิลก็เลยต้องยอมยอมมันไปก่อนให้มันจับนิดจับหน่อยก็ไม่เป็นไร ไมเคิลก็ไปสอนเธอแทงพูลแต่ดูท่าแล้วมึงอยากจะแทงกูซะมากกว่า ยังไม่ทันจะได้แทงตอนนั้นซูซานกับจอนก็มาถึงทั้งคู่นั้นเป็นทีมงานของไมเคิลพวกเขาก็พูดคุยทำความรู้จักกันเล็กน้อย จากนั้นจอนช่างภาพก็เรียกไมเคิลกับมาเรียไปถ่ายรูป ดูเหมือนว่าบักจอนช่างภาพนี่ก็จะแอบเล็งมาเรียอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่เขาเป็นลูกน้องก็ไม่กล้าจะทำอะไรเด็กนาย ต่อมาไมเคิลก็ให้มาเรียไปเปลี่ยนชุดให้เขาดู อ้างเรื่องงานแต่แท้จริงแล้วกูแค่อยากดูมึงเปลี่ยนชุด เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไมเคิลก็บอกอยากจะขอออดออดแต่มาเรียก็ด่าในหัวมึงคิดแต่เรื่องแบบนี้หรือไงวะ ตอนนั้นเธอโมโหกำลังจะเดินออกจากห้อง แต่ไมเคิลก็บอกช้าก่อนยาหยีพี่มีอะไรจะให้ มันก็หยิบแหวนเพชรวงหนึ่งมาสวมให้เธอ เพชรจริงเพชรปลอมก็ไม่รู้แต่มาเรียก็ชอบ หลงคารมไอ้ไมเคิลเข้าไปเต็มๆ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้สมลาฮาเฮกันสมใจ วันรุ่งขึ้นก็ถึงเวลาออกเดินทาง ที่พวกเขาจะไปสำรวจ location ในการถ่ายทำหนัง ไอ้ไมเคิลก็ภูมิใจในรถแลนด์โรเวอร์คันโตของมัน แต่ดูเหมือนขณะที่ขับรถอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันเวิงว้าง ตอนนั้นก็จะมีกระแสไฟฟ้าช็อตประหลาดใส่รถของพวกเขา รถก็เสียหลักพุ่งลงข้างทาง สตาร์ทไม่ติดไม่รู้หัวเทียนบอดหรือเปล่าไม่ได้ใช้ไดเกียว ไอ้จอนที่ดูเหมือนจะเป็นหนุ่มที่มีความเนิร์ดอยู่ในตัว ก็บอกว่าแถวนี้มันเป็นแถว Area ห้าสิบเอ็ด เป็นฐานทัพลับของพวกกองทัพสหรัฐ ไมเคิลพยายามจะสตาร์ทรถยังไงก็ไม่ติด แตรก็ไม่ดังโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ และขณะที่พวกเขากำลังยืนงงอยู่ในดงทะเลทราย ตอนนั้นเองก็มีคลื่นเสียงประหลาดซัดเข้ามาใส่พวกเขาอีกแล้ว ไมเคิลก็บอกนี่มันอะไรกันวะเนี่ยจอนก็บอกว่ากูบอกแล้วไงว่าแถวนี้มัน Area ห้าสิบเอ็ด มันอาจจะมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นตลอดเวลา พวกเราอาจจะเข้ามาในเขตหวงห้าม อีกไม่นานอาจจะโดนเหล่าทหารจับไปก็ได้ เจซูซานก็บอกมาจับกูเลยก็ดีจะย่ำยีกูก็ไม่ว่า เจพร้อมอ้ารอเหล่าทหารหนุ่มกล้ามแน่นอยู่แล้ว และแล้วตอนนั้นเองไมเคิลก็สังเกตเห็นวัตถุประหลาดชนิดหนึ่ง ทั้งสี่คนเดินเข้าไปดูจอนก็บอกว่าอย่าแตะนะมึง เขาบอกว่าของชิ้นนี้ถูกเรียกว่า Foo Fighter ถูกใช้ครั้งแรกในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มันคือลูกบอลโปรตอนที่สามารถต้านแรงโน้มถ่วงได้หลายทิศทาง แต่คนอื่นๆก็บอกว่ามึงพูดอะไรกูไม่เข้าใจ ทั้งสี่คนก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเท้าต่อไป ลึกเข้าไปท่ามกลางทะเลทรายและหุบเขาอันเวิงว้างตอนนั้นพวกเขาก็ไปเจอป้ายถนนที่ปักว่ามาริบูแต่ไมเคิลก็บอกมาริบูหาอะไรตอนนี้เหลือแต่เขาตอนนั้นมาเรียเดินต่อมาก็ไปสะดุดเข้ากับกองขี้ที่เต็มไปด้วยแมลงสาบโยเจียจอนก็บอกว่านี่ต้องเป็นขี้ของสัตว์ประหลาดแน่ๆละก้อนใหญ่ขนาดนี้แต่ขณะที่พวกเขากำลังวิเคราะห์ขี้กันอยู่นั้นก็ดูเหมือนจะมีค้างคาวตัวดึงบินเข้ามาจิกหัวไอ้ไมเคิลแต่มาเรียไปดูแผลก็ปรากฏว่าไม่มีเลือดและแล้วตอนนั้นเองพวกเขาก็เห็นชายประหลาดสวมชุดทหารซูซานพยายามเรียกมันก็วิ่งหนีไปทั้งสี่คนก็เลยวิ่งตามชายคนนั้นไปซูซานวิ่งตามมาทันแต่ดูเหมือนไอ้พวกนั้นมันจะคุยไม่รู้เรื่องไม่พูดไม่จาละทำท่าหื่นกระหายเธอก็พยายามหลอกล่อด้วยนมนมของเธอแต่ไอ้สองคนนั้นก็ไม่สนใจแล้วก็วิ่งหนีไปสงสัยกลัวนมจะบูดจากนั้นทั้งสี่คนก็เดินทางต่อไปลึกเข้าไปในหุบเขาและแล้วตอนนั้นก็มีเหล่านักรบหญิงแต่งตัวประหลาดออกมาล้อมพวกเขาไว้ไมเคิลเห็นก็บอกแหมแจ่มๆทั้งนั้นละแบบนี้เดี๋ยวพี่คุยเองแต่พวกเธอก็ไม่สนใจและจับพวกผู้ชายไปขังไว้จอห์นและไมเคิลถูกจับมาขังรวมกับผู้ชายอีกหลายคนไมเคิลก็บอกว่าปล่อยกูออกไปเดี๋ยวนี้นะกูเป็นผู้กำกับชื่อดังนะโว้ยแต่นักรบหญิงคนนั้นก็บอกกูไม่สนใจแล้วกูจะบอกอะไรมึงให้เธอบอกว่าตอนนี้มันเป็นปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และผู้ชายอย่างพวกแกนั้นมันไม่มีค่าพวกเราจะให้พวกแกนั้นสู้กันคนชนะก็จะได้รับรางวัลนั้นก็คือความเมตตาจากพวกเราเก็บไว้ให้มึงเป็นตัวขยายพันธุ์นะพูดง่ายๆส่วนคนแพ้นั้นก็จะถูกตัดพวงสวรรค์แล้วก็ส่งไปอยู่ในคุกใต้ดินไมเคิลได้ยินก็ถึงกับเสียวไข่กันเลยทีเดียวส่วนทางด้านน้องมาเรียตอนนั้นก็ถูกจับมาอยู่ในห้องแห่งหนึ่งเธอก็ได้เห็นข่าวข่าวของสงครามโลกครั้งที่สามและแล้วตอนนั้นก็มีเสียงของท่านผู้นำหญิงมาเรียก็ถามว่าเกิดอะไรกับเหล่าผู้ชายเสียงปริศนานั้นก็เล่าให้ฟังว่าด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเหล่าผู้นำชายในอดีตได้นำมาซึ่งสงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ชั้นบรรยากาศนั้นเสียหายและรังสีเข้ามาในโลกพวกเราต้องสูญเสียทรัพยากรไปมากมายโดยชนวนเหตุนั้นก็คือไอโดนัลด์ทรัมป์กับปูตินเถียงกันว่าใครหำใหญ่กว่ากันแต่ก็ไม่ลงตัวจนสุดท้ายก็เปิดสงครามโลกครั้งที่สามด้วยความสิ้นคิดของเหล่าชายแท้ตอนนี้เราเหล่าผู้หญิงก็ต้องรับช่วงต่อเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์งี่เง่าเหมือนในอดีตเมื่อเธอพูดเสร็จเธอก็ออกมาพบกับมาเรียเราก็จะได้พบกับผู้นำของชาวหญิงที่แสนสวยเธอก็พาซูซานกับมาเรียออกไปแนะนำกับเหล่านักรบหญิงทุกคนและบอกพวกเธอว่าพวกเรากำลังจะจัดการแข่งขันเพื่อหาชายแท้ผู้โชคดีมาผลิตลูกให้พวกเราต่อไปต่อมามาเรียก็แอบไปหาไมเคิลที่ห้องขังแต่เธอก็พบเพียงแต่จอห์นจอห์นก็บอกว่าไมเคิลกำลังเตรียมตัวออกไปต่อสู้ตอนนี้ทั้งคู่ก็คุยกันว่าพวกเรานั้นถูกวาร์ปมาในโลกอนาคตอีมาเรียก็บอกแหมกูอายุร้อยกว่าปีแล้วยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยจากนั้นเธอก็กลับมาและได้เห็นว่าไมเคิลกำลังจะต่อสู้และตอนนั้นไอ้ไมเคิลก็ได้อาศัยจังหวะที่คู่ต่อสู้เผลอเข้าไปต่อยหำศัตรูจนหมดท่าและมันก็ได้สิทธิ์ของผู้ชนะถูกส่งเข้าไปในเต็นท์ไปเจอกับหญิงสาวนางหนึ่งไอ้ไมเคิลก็ไม่รอช้ามอบความหรรษาให้แก่เธอส่วนทางด้านราชินีก็พามาเรียมาในเต็นท์แห่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นว่าในโลกอนาคตนี้ผู้ที่อุ้มท้องเด็กนั้นก็เป็นฝ่ายชายเพราะเหล่าผู้หญิงนั้นทำการฝังมดลูกลงไปในตัวของพวกเขาแต่มาเรียก็สงสัยว่าเด็กที่เกิดมาถ้าเป็นผู้ชายแล้วจะเป็นยังไงราชินีก็บอกว่าเหล่าเด็กผู้ชายก็จะถูกแยกตัวออกไป ซึ่งดูเหมือนว่ามาเรียจะไม่เห็นด้วยเพราะโลกที่เธอจากมานั้นเหล่าชายหญิงนั้นเท่าเทียมต่อมาในขณะที่ราชินีกำลังพามาเรียนั้นทัวร์สถานที่อยู่นั้นก็ได้มีพวกผู้ชายบุกเข้ามาในเผ่าของนักรบหญิงจัดการทหารสาวไปได้หลายคนรวมทั้งไอ้ไมเคิลที่หนีออกมาได้ก็เอาเชือกมาช่วยไอ้จอนหนีออกไปจากคุกส่วนแม่สาวซูซานของเรานั้นโชคร้ายต้องตายลงด้วยน้ำมือของทหารจากฝ่ายชายตอนนั้นหัวหน้านักรบฝ่ายชายวิ่งไปเจอกับราชินีแต่ทั้งคู่ไม่เข้าปะทะกันมองหน้ากันแล้วก็ลามือดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้เหมือนจะรู้จักกันมาก่อนต่อมาราชินีก็มาปลอบใจมาเรียที่ต้องสูญเสียเพื่อนสาวอย่างซูซานไปทางด้านไมเคิลกับจอห์นก็หนีมาอยู่ในเผ่าของนักรบฝ่ายชายและได้รู้ว่าหัวหน้านักรบฝ่ายชายนั้นเป็นอดีตคนรักของราชินีที่เคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่แล้วพวกผู้ชายบางคนในเผ่าของเขาก็ได้ไปทำการข่มขืนและฆ่านักรบฝ่ายหญิงจนทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นบาดหมางกันมานับตั้งแต่นั้นทางด้านมาเรียก็พยายามใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเธอลองกินเนื้อที่เหล่านักรบหญิงเอามาให้ก็บอกว่าอร่อยดีแหมนี่มันเนื้ออะไรกันเนี่ยราชินีก็บอกอร่อยใช่ไหมล่ะนี่มันเนื้อผู้ชายเธอก็ถึงกับอ้วกแตกกันไปเลยทีเดียวทางด้านไมเคิลกับไอ้จอนที่หนีมาได้ไอ้ไมเคิลก็กำลังสนุกกับการปู้ยี่ปู้ยำเหล่านักรบหญิงที่จับมาเป็นตัวประกันแต่ดูเหมือนพ่อจอนคนดีจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำต่อมาทางด้านราชินีนักรบหญิงก็ยอมรับในตัวของมาเรียและพาเธอไปยังถ้ำคริสตัลที่ดูเหมือนจะเป็นแหล่งพลังงานของโลกยุคนี้ส่วนทางด้านพ่อหนุ่มจอนคนดีก็ได้ไปเล่นหมากรุกกับพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่จะเล่นกี่ทีจอนก็แพ้เขาซะหมดเขาจึงบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นหุ่น เอ ไอ ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ไอ คิว สูงถึง หนึ่งพันหกร้อย แต่เนื่องด้วยเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์ทำให้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นพังเสียหายไปหมดและเขาเป็นหุ่น เอ ไอ ตัวเดียวที่เหลือรอดในยุคนี้ตอนนั้นไอ้ไมเคิลที่กลับมาจากปูยี่ปูยำมันก็ได้รู้ความลับเรื่องของคริสตัลและได้ขอคริสตัลก้อนนั้นจากจอห์นที่เขาบังเอิญเก็บได้ตอนหนีมาจากเผ่านักรบหญิงวันต่อมาไอ้ไมเคิลมันก็ได้แอบเข้าไปในเผ่านักรบหญิงและได้ไปเจอกับมาเรียเธอก็ดีใจที่ได้เจอเขาและอยากจะกลับไปที่โลกปัจจุบันด้วยกันแต่ดูเหมือนตอนนี้ไอ้ไมเคิลมันจะติดใจโลกนี้ซะแล้วเพราะไอ้ไมเคิลมันอยากจะจับหญิงสาวทุกคนมาเป็นทาสบำเรอกามมาเรียก็บอกว่ามึงบ้าไปแล้วมันโมโหก็จับหญิงสาวทุกคนมาสั่งให้เต้นจอนก็โมโหว่ามึงทำแบบนี้กับแฟนตัวเองได้ยังไงตอนนั้นไอ้ไมเคิลก็สั่งให้นักรบชายพาผู้หญิงไปข่มขืนแต่ดูเหมือนพ่อหนุ่มคนนี้ที่มีอดีตกับราชินีจะนึกถึงหน้าคนรักเก่าของเขาแล้วก็ทำมาเรียไม่ลงมาเรียได้รีบหนีออกมาและได้พบกับจอนทั้งคู่หนีไปด้วยกันและได้เจอกับพ่อหนุ่ม เอ ไอ ทั้งคู่ได้ขอร้องให้พ่อหนุ่ม เอ ไอ นั้นช่วยให้พวกเขานั้นกลับไปในโลกปัจจุบันพ่อหนุ่ม เอ ไอ ใช้สมอง ไอ คิว ระดับพันกว่าของเขาคำนวณความเป็นไปได้ดูก็บอกว่าเราต้องใช้คริสตัลทั้งสามคนจึงมุ่งหน้าไปที่ถ้ำคริสตัลแห่งนั้นในขณะที่ไอ้ไมเคิลก็จับนักรบหญิงมาทรมานเพื่อถามว่าถ้ำคริสตัลนั้นอยู่ที่ไหนจนมันได้ความจริงและรีบเดินทางไปที่นั่นทางด้านมาเรียจอนและพ่อหนุ่ม เอ ไอ ก็ได้เดินทางย้อนเส้นทางจนได้มาเจอกับรถแลนด์โรเวอร์ที่จอดทิ้งไว้ถึงแม้ตอนนั้นจะมีพวกทหารฝ่ายชายนั้นบุกเข้ามาแต่ก็ไม่สามารถสู้แรงพ่อหนุ่ม เอ ไอ ของเราได้ มาเรียได้ขอบใจพ่อหนุ่ม เอ ไอ ของเรา และรีบขับรถกลับไปที่เผ่า ทางด้านไอ้ไมเคิลที่มาถึงที่ถ้ำคริสตัลก่อน ก็ได้จัดการกับเหล่าทหารหญิงและได้คริสตัลมาครอบครอง ส่วนทางด้านมาเรียและจอห์นได้กลับไปถึงที่เผ่าของผู้หญิง และได้บอกความจริงกับราชินีว่า เธอนั้นถูกไมเคิลจับไปแต่แฟนเก่าของราชินีนั้นช่วยเธอไว้ มาเรียบอกกับเธอว่ามันอาจจะมีหนทางที่เปลี่ยนแปลงได้ หากเรากลับไปในโลกอดีตได้ จอห์นสัญญากับราชินีว่าเขาจะไม่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ในอนาคต เธอจึงอนุญาตให้ทั้งสองคนไปที่ถ้ำคริสตัล เมื่อทั้งคู่ไปถึงก็ได้พบกับไมเคิลและก็เกิดต่อสู้กัน ไมเคิลจับมาเรียเป็นตัวประกันเพื่อให้จอห์นนั้นบอกที่จอดรถมา เขาก็ได้กลับไปเจอกับรถของเขา แต่ดูเหมือนกุญแจนั้นจะอยู่กับจอห์น ทั้งคู่ก็ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงกุญแจ แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับไมเคิลที่มันมีคริสตัลที่สามารถยิงปิวๆได้ เดือดร้อนถึงราชินีตอนนั้นเธอต้องออกมาช่วย และสุดท้ายเธอก็จัดการกับไอ้ไมเคิลและร่วมมือกับแฟนเก่าของเธอ สั่งให้พวกผู้ชายนั้นจับไอ้ไมเคิลไปแล่เนื้อกิน สุดท้ายเผ่าชายหญิงก็รวมเป็นหนึ่ง พวกเขาก็ได้จับคู่กันเพื่อผลิตมนุษย์ต่อไป เมื่อมาเรียและจอห์นเห็นพวกเขานั้นกลับคืนดีกันอีกครั้ง ทั้งคู่ก็ขอตัวลาเพื่อกลับไปยังโลกปัจจุบัน จอห์นได้นำคริสตัลที่เป็นแหล่งพลังงาน มาวางเรียงไว้ในเครื่องยนต์ตามที่หุ่น เอ ไอ ได้บอกเขาไว้ สุดท้ายทั้งคู่ก็สตาร์ทรถและขับออกไป และแล้วตอนนั้นก็เกิดกระแสไฟฟ้าประหลาด พาพวกเขาทะลุมิติกลับมายังยุคปัจจุบัน พวกเขาสลบไปตอนนั้นตำรวจก็มาปลุก จอห์นพยายามเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่ตำรวจก็ถามว่ามึงไปเมาอะไรมา เขาก็บอกว่าไม่เมาจะตรวจเยี่ยวดูก็ได้ สุดท้ายตำรวจก็ปล่อยพวกเขาไป มาเรียได้เจอแหวนเพชรที่ไอ้ไมเคิลนั้นไว้ให้กับเธอ แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะทุบมันทิ้ง และมีความสุขกับบักจอห์นฮีโร่ตัวจริงของเธอ และหนังเรื่อง When Women Rule the World ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังสไตล์ผู้หญิงครองโลก ถ้าชอบแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง When Women Rule the World ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปเพียง สองจุดศูนย์ คะแนน สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นค่าขนมนมเนยก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าดันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสักเบเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา